วันนี้วันหยุดนะมีเวลาก็เลยชวนแฟนเข้าสวนนะทุกคนไปหันไปดูก็คือลูกเมาสุกแล้วนะหรือว่ามะเมาภาษากลางนะก็ทำการเก็บกันเลยนะ มันเป็นดอกมากเลยอันนี้คือ เลือดจากที่ว่านกจิกไปแล้วนะแต่ว่า ก็มันก็เริ่มจะสุกแดงแล้วนะทุกคนนะมันก็จะ รสชาติก็จะเปรี้ยวๆอมหวานนะ ไม่กับแฟนก็ทำการเก็บ ทุกคนดูช่อดอกมากเลยอันนี้จะเป็นอยู่ที่สวนที่หลังบ้านนะเอ่อก็คือให้พ่อกับแฟนเว้นเอาไว้เพื่อไว้เก็บกินนะ มันดกมากเลยอะ ดูก่อน ดูช่อนี่โอ้โหช่อนี่แบบนำเสนอเลยนะ อันนี้ก็แฟนก็กระโตงเก็บให้นะเพราะว่าต้นมันก็สูงประมาณอ่าประมาณ เทียมหัวได้อะก็สูงเอาการอยู่แหละแต่ว่ามันก็จะมีกิ่งห้อยมาข้างหลังเยอะเลยอันนี้แฟนก็เก็บได้เยอะแล้วนะทุกคน ไม่ก็กะจะเอาไปกินกับน้ำปลาหวานนะ อันนี้ก็แฟนชิมให้ทุกคนดูนะ